สองอยู่นี่ครับ Yes.
เฮ้ยลุงป้อมเฮ้ยคุณลุงป้อมเนี่ยลุงป้อมที่สามที่สามลุงป้อม
ชนะอุซเบย์ยี่สิบวิ
ไป
ชนะอุซเบย์ยี่สิบวิตอนนี้ตามลม
ไป ไป
กดอย่างเดียวโอ๊ตกดอย่างเดียว
เอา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 เลย เอา เอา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  พี่พี่พี่เข้าไปก่อนเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ดู สามยี่สิบเอ็ดห้าสิบ ยี่สิบเอ็ดห้าสิบ ยี่สิบเอ็ดห้าสิบ ตอนนี้ครับตอนนี้ลุ้นลุ้นมากครับ คนลุ้นเลยครับรออีกแป๊บหนึ่งรออีกแป๊บหนึ่งครับ อีกห้าชาติอีกห้าชาติ อีกห้าชาติพี่อีกห้าชาติครับตอนนี้มาที่สามอยู่ครับ ครับเวลาทำได้ยี่สิบเอ็ดห้าศูนย์ครับ รออีกแป๊บหนึ่งรออีกแป๊บหนึ่ง รออีกแป๊บหนึ่งครับรออีกแป๊บหนึ่งครับ ยี่สิบเอ็ดห้าศูนย์ครับรออีกแป๊บหนึ่งมาที่สามอยู่เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ไหลอยู่พี่ไหลอยู่ครับไหลอยู่ไหลอยู่
สามโอเคแล้ว
มายังนี่มายัง ได้ครับเพราะว่าเราชนะคาซัคโอ้ยพี่พี่ขนลุกหมดเลยพี่ดูดิพี่ เฮ้ย
แพ้ไปห้าวิ
ฮะ
จีนห้าวิ
เออ
แพ้ไต้หวันสามวิ
ดูดิขนลุกหมดเลยเนี่ย
สามที่สาม
<laughs>
ขาซักแพ้เราแล้ว
ใช่ครับเนี่ยคาซักได้ที่สิบห้า
หน้าจอดูเลย
เดี๋ยวไปเข้าไปดูไอ้โอ๊ตเนี่ย โอ้ย อีกสามคนอีกสามคน มือสั่นหมดแล้วเนี่ย อีกสองคน
No
อีกสองคนอีกสองคน อีกสองคน ขนลุกมาแล้วเนี่ย ดูดิ ดูดิ
มีคาซัคสถาน
โนแล้วคาซักโนแล้วคาซักโนแล้วเราชนะคาซักเยอะ
และอีกสามคนใครอะ
อีกสองคนอีกสองคน
ใครล่ะพี่ ใครล่ะ
ญี่ปุ่น
เจแปน
ไปญี่ปุ่น No, Japan is already there.
ไปไปแล้วพี่สุริยา
โอ้ยดูมือดิใจเย็น
พี่เดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก
ๆลุ้นลุ้นก็แทงหวยครับเนี่ย
هاي بتسوي ارتباك، مش فيهم وضوح. ضبابية تحاول تصير ضبابية. فاهم علي كيف؟ هاي هاي هدول الشغلات انا بدي صح؟ يعني Excel sheet اشتغل عليه فيش، برنامج اشتغل عليه فيش، انا لحالي اسوي برنامج برنامج غذائي اجتمعت معانا قلت لنا هيك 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 هيك، ما في. انا بحكي ما في ما في ما بطلب منهم بيزعلوا.
คนเดียวครับ
نعم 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 نعم، بدك خطه، اعطيني خطه. والله زيد حاجة انا دائما بحكيها، مشكلة اذا كنا كلنا عارفين مشكلة، لا خلينا نقعد ندور على حلول. فاهم علي كيف؟ ما بدي لا خلينا نقعد ندور على حلول. انا ما بحب.
คนเดียวอีกคนเดียวรวมกันไว้รวมกันไว้รวมกันไว้อีกคนเดียว
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
อีกคนเดียวอีกคนเดียว
ได้
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เร็ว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 อีกคนเดียวอีกคนเดียวอีกคนเดียว อีกคนเดียวอีกคนเดียวรวมกันไว้
อีลามาแล้วอีลามาแล้ว ปั๊บ
แป๊บนึงแป๊บนึง
十九，
一点一点，啊，一来一点，
快，快，怎么去？
过来，没有人了吧？ Yes。ที่สาม ที่สามที่สาม สุดยอดครับสุดยอด ไอ้ยอดไอ้ยอด เฮ้ยลุงปุ้มคุณคุณลุงปุ้มเนี่ยลุงปุ้มที่สามที่สามลุงปุ้มลุงปุ้มที่สาม
เฮ้ยแบกขึ้นรถด้วยวัน
เฮ้ย เฮ้ย
บอกดิอยู่นี่
เฮ้ย ลุง ของขวัญวันเกิดมาแล้วผมซื้อแล้วดู ลุงเกียร์เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
เอ้ย
เอาไปขายหน้ามึง
เฮ้ยมันมองไม่เห็นเอาใหม่ดิ
เห็นแล้ว
เอ๊ะเหรียญทองแดง กัปตันโคดี้
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs>